สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูด่านแต้นะครับ อำเภอนิคมน้ำอูนนะครับ จังหวัดสกลนครครับ วันนี้เรามีโอกาสดีครับ ช่วงบ่ายครับ เราจะมากราบนะครับ หลวงปู่บรรณนะครับ ทีฆายุโกครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นบวงสรวงนะครับ เมื่อวานครับมีพิธีบวงสรวงครับ เป็นนะครับวัดที่อยู่นะครับข้างบนภูเขา นะครับ ห่างจากตัวจังหวัดก็ น่าจะเป็นร้อยกิโลนะครับ ผมขับรถมาก็เกือบสองชั่วโมงนะครับ วันนี้ นะครับ มีโอกาสดีครับอ่าเดี๋ยวจะให้ นะครับพี่น้องนะครับได้เบิ่งนะครับได้ชมน้ำกันครับ ตอนนี้เขากำลังสร้างนะครับพญานาคองค์ใหญ่ นะครับ องค์ใหญ่มากครับ วันนี้ฝนตกนะครับก่อนที่จะมาครับโชคดีครับมาใกล้จะถึงวัดนะครับ ฝนหยุดพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี นะครับ จะได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับเป็น นะครับมีเจดีย์นะครับ เจดีย์ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ตอนนี้อากาศนะครับ ร้อนชื้นมากครับฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ นี่ครับพญานาค ต้นใหญ่มากครับ นี่ครับ ท่านใดที่มีโอกาสนะครับ ก็แวะมานะครับ มาเที่ยวนะครับ มากราบหลวงปู่นะครับ ตอนนี้หลวงปู่จำวัดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยครับ สักสี่โมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงกว่าแล้ว นะครับ อำเภอนิคมน้ำอุ่นนะครับ ท่านใดที่มีโอกาสนะครับ แวะมาจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ หลายคนนะครับ ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเจอ นะครับ อันนี้เป็นผลไม้ป่า หมากนมงัวครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวัดครับ ท่านใดมีโอกาสนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ วัดภูด่านแต้นะครับอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับขอนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาทำบุญที่วัดภูด่านแต้ครับ ครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ